ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้ค่ะโชคดีเนาะเจ๊ตังคนผู้ไทยเพิ่นมาเยี่ยมยามมาจากกาฬสินธุ์เนาะเจ๊เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเบิกทรัพย์นี่ก็บ่ได้ไปเล่นนำเพิ่นจักเที่ย
คิดฮอดอยู่เด้อ
ปิดเทอมอาจสิได้ไปเนาะ
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
เพิ่นมายามมื้อนี้
มี FC หลายคนถามนะคะเนาะ
จ้า
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี FC นะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดี
แล้วก็
ครับ
จ้า
สวัสดีโอปอ
ผมสวัสดี
ค่
สวัสดีเบิก
ครับสวัสดี
ะ
ทรัพย์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
จ้า
มื้อนี้ผ่านมาทางนี้นะคะ ก็เลยว่ามาหาแวะมาหาเบิกทรัพย์กับโอปอกันนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า FC ก็ถามอยู่ได้บางคนก็ว่าเจ๊ตังขอเบอร์โทรเบิกทรัพย์กับโอปอหน่อยจังใดก็อย่าลืมลงให้เพิ่นเด้อจ้ะ
อืม ครับผม
<laughs> จ้าเดี๋ยว
ในคลิปนี้
<laughs>
เจ๊ตังก็จำบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ก็เลยแวะมาเล่นนำ
ครับ
ค่ะ
ได้ยินมาว่าผีเฝ้าเถียงนานี่โหดังคักเลยเจ๊
เออคือได้ข่าวว่าอั่นผีอยู่นาบ่คือแม่นแท้เจ้
ทำไมถึงจะเฝ้าเถียงนาอย่างนี้นะผมอยากรู้
เว้าสู่ฟัง
เรื่องของเรื่องมันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะแต่ก่อนน่ะคือแม่เพิ่นยังบ่ทันได้เสียน่ะคือเพิ่นนั่นอยู่เพิ่นมักอยู่เถียงนาอันนี้พี่น้องนะคะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเป็นชอบบรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ
ครับ
เจ๊ตังก็บ่เคยเอะใจดอกเพราะว่าหลังจากที่เพิ่นเสียไป
อืม
ก่อนเพิ่นเสียเพิ่นสั่งไว้ว่าแม่มักอยู่นี่แม่อยากอยู่นี่
อื
นะหลังจากที่แม่ก่อนที่เพิ่นบ่ทันได้เสียเนี่ยเพิ่นไปนอนไอ้โรงบาลมันก็จะออกไอ้เบอร์ห้องงวดที่มันออก 404เห็นไหม
ม อื ม ค่ะโอ้
มันก็เข้า3ตัว
อันเป็นแม่ของคุณแม่
เป็นแม่ของเจ๊ตังเอง
โอ๊ยเบิกทราบเห็นอยู่ว่าแม่นผู้ใดที่แรกอั่น
ค่ะ
อืม
แม่นี่เป็นคนมักโชคลาภอยู่แล้วโดยส่วนตัวเพิ่นมักโชคลาภอยู่แล้วแล้วที่นี่อ่ะก่อนที่ยังไม่เสียตัวเลขของแม่น่ะตอนที่อยู่โรงพยาบาลบางทีก็จะออกตัวเลขที่ห้องงวดนั้น404
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ในฝันในหยัง
อืม
บางเทื่อไอ้น้องนุ่งหรือว่า FC เพิ่นมาเว้าให้ฟังเพิ่นก็จะถูกไอ้ตามเลขที่ไอ้บัตรประชาชนแหน่เบอร์โทรแหน่จั่งซี้แหมเป็นลาวเป็นหยังอิหยังซี้
ค่ะ
โอ
เพิ่นก็ถูก
ถูกไปหมด้ซุอย่างเลย
แม่น
ขอโทษเด้อจ้าเพิ่นอายุจักปีแล้ว
คุณแม่อายุ77ปี
ว้า
ว้ายออกไปแล้วดิ
ว
แม่นละมีคนตามเลขเพิ่นก็ถูกตลอดนะแหม
เอางวดนี้ดังมากเลยนะ
โอ
อืมขนลุกเลยครับ
บัดนี้หลัง้จากหันมาเนาะคนมีโชคมาตลอดบัดนี้ เพิ่นสิไปเข้าฝันคนอื่นมาตลอดหลังจากหันเพิ่นก็มาเข้าฝันเจ๊ตังอยู่แต่ว่ามานอนอยู่ซื่อๆแหมค่ะมานอนแต่บ่เว้าหยังเลาสิบ่เว้าหยังนะคะ
อือๆ อืม
แล้วก็มาอีกรอบหลังก็มาหาแต่บ่เว้าหยัง
อืม
แล้วก็มาหาหลานงวดมาหาหลานเนี่ยเลขมันก็ออกไอ้0990มาหาหลาน
อื
อืม
ม
อันนี้คือหลายงวดที่เขาเจ้าถือเขาเจ้าก็ถือแต่บ่ได้ถือหลาย
ค่ะ
ครับ
หลังจากหันมาเจ๊ตังก็เลยมานั่งคิดว่าเอ้าแม่เลาสั่งความไว้ว่า แม่สิบ่ไปไสแม่สิอยู่เถียง
อืม
จุดประกายเจ๊ตังก็เลยอีแม่เฮ็ดจั่งใดบ่มีเงินมีทองก็เลยว่า เอาธูปเนี่ย ไปจุดขอตำลาว เลขเข้า
อืม ครับ
อืม
06ค่ะ เขาขอครั้งแรกเข้า 06ขอครั้งที่สองเข้า47พี่น้องก็เลยว่าป๊าดแม่เพิ่นให้อีหลีตัวนี่
อืม
อืม
แสดงว่าตามที่เพิ่นบอกเฮาเว้าไว้ว่า แม่สิอยู่นำโตอยู่นี่เด้อลูกว่าซั่นเว้าแล้วขนลุกเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะอ๋อเพิ่นห่วงเจ๊ตังติเนาะ
ขนลุกอีหลีเด้อบ่แม่นว่าเว้าเด้
เป็นแม่เจ๊ตังจริงๆเลย
เป็นแม่ค่ะแม่เลย
โอ้ โหนึกว่าใคร
แต่ก่อนที่แม่ยังไม่เสีย
ครับ
ชีวิตเนาะทางทีมงานเคยไปถ่ายอยู่นะแม่แก
ครับครับ
ค่ะ
ฟ้อนแกรำแม่แกจะชอบสนุกสนานมาก แล้วแกชอบฟ้อนรำชอบแต่งตัวสวย
อืม ครับอืม
แกบอกว่าถ้าเลขแกเข้านี่แกก็อยากจะให้แบบมีฟ้อนมีรำมีอะไรอย่างนี้โอปอ
อ
ครับผม
คือแกืชอบอย่างนั้นวันนี้พ่อเฮาว่าแม่ของสันสีนะ
ม อืม
แกก็คืออยากจะให้เราทำให้นะคะงวดแรกงวดสองเนาะตำลาวนะคะ ก็เข้าใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้พอรัฐบาลไทย เพิ่นให้ไอ้06มันเข้า5005เนาะแต่ว่าไอ้รัฐบาลไทยไอ้เมื่อกี้นี่ก่อนเลขสิออกนะเพิ่นมาในลักษณะแบบมาบอกอะมาซิมในฝันน่ะบอกว่าคล้ายๆกับว่าอยากไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นน่ะนะเพราะว่าคันเลขตัวนี้เขาสิเฮ็ดบุญให้เด้อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บัดนี้นั่นมาในลักษณะแบบว่าสิไปเฮ็ดบุญน่ะนะในความฝันที่เจ๊ตังฝันเนี่ยว่าจะไปทำบุญ
อืมค่ะ
แต่ว่าให้ขึ้นรถคันนี้
โอ
เขาบอกว่าให้ขึ้น้รถคันนี้ รถคันนี้ที่เจ๊ตังขับเนี่ยเป็นรถว่าให้ขึ้นรถสีดำรถที่อยู่จอดทุ่งนามันมีอยู่3คัน
ค่ะ อ้อ
ครับ
จ้ะ
มันมีอยู่3คัน แต่ว่าบ่ให้ขึ้นคันอื่น ให้ขึ้นคันนี้ ได้เล่าให้
ทะเบียนหยัง
FC ฟังอยู่
ครับ
ว่าถ้าใครได้ดูนะคะ ก็บอก FC ว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไร 3085 นะคะ
3085
ทะเบียนรถคันนี้นะ 3085 ไม่ใช่คืองวดที่แล้วเนี่ยคือมันเข้าตัวนี้
3085 ฝันตอนใดนี่ค่ะ อื ม
ครับ
คือมันเข้า 50
แล้วงวด
อืม
แสดงว่าไอ้ตัวเลขที่เล่าให้06นะมันบ่เข้าแสดงว่าเราบอกว่าให้เอาตัวนี้
อืม อืม
เจ๊ตังก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง
ครับ
จ้ะ
มันซื้อบ่ได้มันอั้น50นั่น
อั้นคือกันทาง
อืม
5080 นั่น
นี้ก็ได้
งวดนี้ยังตามอยู่ไหมเจ๊
งวดนี้เด้
บัดนี้งวดนี้เจ๊ตังก็ขอเพิ่นมาตลอดเนาะว่าให้แม่นั่นสิมาในลักษณะบอกไอ้ให้ขึ้นรถหรือว่าสิมาบอกเป็นตัวเลขก็ได้ให้เพิ่นมาเข้าในฝันหรือว่าสิมาแบบใดให้ดลจิตดลใจ
อืม อืม
ให้เจ๊ตังนี่ฝัน
อืม
ฝันแล้วก็ขอให้เป็นโชคลาภเด้อยาย คันเจ้ามักม่วนมักหยังสิเฮ็ดให้ซี้แหมค่ะ
อืม
ครับ
งวดแรก มื้อแรกอันที่ฝันนั่น ฝันว่ามีผู้หญิงผู้ชายมาหานะ นอนอยู่ที่ภูมิทุ่งนาของคุณยายหนูนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ภูมิทุ่งนาตรงนั้นมันจะมีปู่พญานาค แล้วก็คุณยายผีไฮผีนาผีไตแหก น้องเล่าก็ตายแล้วสามคนผู้ชาย แล้วก็ยายอีก
อืม
แล้วก็พ่อแม่ก็คืออยู่ในนานั่นหมดเลยเห็นไหม บัดนี้เพิ่นเข้าฝันว่ามีคนมาหา ก่อนหน้านี้ฝันว่ามีคนมาหาหลาย บัดนี้หลังจากหันมานี่ ฝันอีกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายมาหา เจ๊ตังก็เลยตีให้ FC ไปว่าจะมี 5 กับ 6
อืม
อืม
แต่ว่าล่าสุดฝันพี่น้อง
ครับ
ล่าสุดงวดนี้บ่
ล่าสุ
ล่าสุด
เออ
ดนี่ฝัน เพราะว่าเจ๊ตังขอแม่เนาะ
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้มาในรูปแบบของเพิ่น
จ้ะ
แต่มาในรูปแบบว่าให้เจ๊ตังฝัน เจ๊ตังฝันว่าได้อุ้มช้าง
อืมฝันได้อุ้มช้าง
ฝันว่าได้อุ้มช้าง อุ้มสิเลยเนาะ อุ้มช้าง
อืม
บ่ได้อุ้มช้าง ช้างเป็นหยังคือขาน้อยแท้เจ๊ตัง
อืม
ช้างนี่เป็นขาลักษณะแบบนี้ล่ะช้าง
ครับอ
ขามันตรงๆออืกมาจั่งซี้แหมพี่น้อง
ม
อืม
ก็เลยว่าช้างอีหยังคือขาน้อยแท้
อืม
ในความรู้สึก
สร้าง
ในความไอ้เจ้าของว่าจะขอโชคนี่ ตีเป็นเลขได้พี่น้อง
อืม
ตัวใดบาดนี้
ช้างนี่คือเจ๊ตังตีเลขนี่คือตีเป็นเก้า
เก้า
อืม
ขานี่เป็นหยังขาคือเฮ็ดสักลากออกมาจั่งซี้ช้างมันบ่เฮ็ดอ้วนอ้วนตุปุติหยังซี้แหม
อืมอืม
ครับ
ขาช้างนี่มันเป็นเลขหนึ่ง
อื
โอ
เป็น้เลขหนึ่ง
ม 91
ตีเจ๊จะตีเป็น91
เป็น 91 แม่น
อืม
ก็เลยบอก
91
FC ว่าเป็น 9119
9119
หรือว่าจะกลับหัวลงมาเป็น
อืม
อืม งามอยู่ตัวนี้
6116 ค่ะ แล้วบัดนี้มาตีอีกอันนึงว่าอุ้ม คำว่าอุ้มเจ๊ตังนี่เจ๊ตังจะตีเป็นเลขห้า
เลขห้า
ได้อุ้มเอา ก็เลยจะตีเป็นสามตัว
อืม
อืม
51บ่
951
951
แต่ว่าอาจจะเป็น 159 ก็ได้ แม่นแล้วเนาะ
อืม
ห้องใส่
อืม
มาห้องใส่
951ใช่ไหมครับเจ๊
คือว่า
แม่นเบิด
951 หรือว่า 159 ให้พี่น้องกลับไปกลับมา
อืม กลับไปกลับมาเอาเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่ในนี้เนาะ
แม่น แต่ว่าถ้าเป็นตัวชอบที่สุดจะเป็น 9119
บัดนี้ ทะเบียนรถเอาไว้นำบ่ พี่น้องชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความฝัน เจ๊ตังเพิ่นแบ่งปันให้เนาะค่ะ ผู้ใดอยากโทรถามโค้งสุดท้ายโทรได้เนาะค่ะ แอดก็จะโทรสัมภาษณ์ติดตามเจ๊ตังให้เด้อค่ะคลิปนี้